ช่วงของรายการ The Leader Insight ในช่วงนี้นะครับ มาพบกับรองศาสตราจารย์ดร.มนตรี โสคติยานุรักษ์ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจนะฮะวันนี้อาจารย์จะมาติดตามตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงปลายปีบอกว่า ตัวเลขส่งออกดูเหมือนว่าสูงนะฮะ สูงผิดปกติหรือเปล่าแล้วจะมีผลยังไงบ้างกับเศรษฐกิจไทยสวัสดีครับอาจารย์ดร.มนตรีครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วก็ อาจจะ ถ้าเรามองในมุมบวกก็เป็นข่าวดีนะครับเพราะว่ามีตัวเลขของรายงานของกระทรวงพาณิชย์บอกว่าตัวเลขการส่งออกเนี่ยครับของไทยเราในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยครับขยายตัวสูงมากครับก็คือ 19% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว นะครับแล้วก็ตัวเลขก็ทะลุถึง 31,000 ล้านเหรียญต่อเดือนนะครับซึ่งถือว่า ดีมากๆเลยนะครับขณะเดียวกันถ้ามองในมุมของการนำเข้าก็เพิ่มเหมือนกันนะครับก็เพิ่ม 17% ก็คือส่งออกเพิ่ม 19 นำเข้าเพิ่ม 17 นะครับโดยตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านเหรียญสุทธิออกมาเขาเรียกว่าเกินดุลก็คือเราส่งออกมากกว่านำเข้าอยู่ประมาณ 1,000 ล้านเหรียญนะครับซึ่งตัวเลขการส่งออกของเดือนกันยายนนี้ถือว่ามีอัตราการขยายตัวที่สูงถึง 19% ถือว่าสูงมากทีเดียว แล้วถ้าเกิดเทียบนะครับก็คือว่าได้ติดต่อกันมาเป็นเวลา 15 เดือนนะครับและก็เป็นการสูงสุดในรอบถึง 42 เดือนทีเดียวนะครับตั้งแต่ปี 2565 ก็คือหลังจากสถานการณ์โควิดนะครับและก็เจอวิกฤตการณ์ของเหตุการณ์รัสเซียยูเครนนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยครับถ้าดูแล้วภายใต้สถานการณ์ปีนี้ซึ่งมีปัจจัยที่มีความไม่แน่นอนสูงมากตั้งแต่ต้นปีมีเหตุการณ์เรื่องของท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีมาตรการภาษีสร้างความวิตก สุดท้ายก็มีการปรับนู่นปรับนี่นะครับสุดท้ายก็มาลงตัวเอาที่ 19% ที่ประเทศไทยจะโดนภาษีของประเทศอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งดูแล้วเนี่ยครับตัวเลขเหล่านี้น่าจะมีนัยยะสำคัญนะครับแล้วก็เลยมีการมองว่าเอ๊ะที่เหลือของปีนี้เนี่ยครับอีก 2-3 เดือนข้างหน้านี้ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาจะสามารถทำได้ตัวเลขเช่นนี้หรือไม่นะครับทางกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าถ้า ที่เหลือของ 3 เดือนนี้สามารถทำตัวเลขการส่งออกได้ประมาณสัก 26,000 ล้านเหรียญนะครับต่อเนื่องกันอีกสัก 3 เดือนจะให้ทำให้ตัวเลขทั้งปีปีนี้ขยายตัวเทียบกับปีที่แล้วถึง 10% ทีเดียวซึ่งอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขซึ่งอาจจะสูงกว่าที่คาดไว้นะครับแต่เดิมก็คาดไว้ว่าปีนี้น่าจะส่งออกขยายตัวน่าจะประมาณสักบวก 2-3% เท่านั้นเองนะครับและภายใต้เงื่อนไขความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดปีนะครับแต่สุดท้ายออกมาตัวเลขก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ นี่คือแค่ถ้าประมาณ 26,000 ล้านเหรียญต่อเดือนที่เหลือนะครับเพราะนั้นถ้าหากมองในมุมบวกก็คือว่าช่วงปลายปีเนี่ยครับเป็นช่วงของเทศกาลการช้อปปิ้งการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับตัวเลขปกติเนี่ยครับไตรมาสสุดท้ายมักจะมีออเดอร์การสั่งซื้อเนี่ยค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นตัวเลขที่บอกว่าถ้าเราทำได้สัก 26,000 ล้านเหรียญต่อเดือนน่าจะมีทำให้ตัวเลขทั้งปีนี้ขยายตัวถึง 10% อันนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับก็คือมีโอกาสสูงที่จะทำให้ตัวเลขขยายตัวได้ถึง 10% ของปีนี้ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดและเราก็ไม่เคยคาดมาก่อนนะครับเนื่องจากว่าปัจจัยมันค่อนข้างเยอะในภาพรวมเศรษฐกิจโลกปีนี้ก็พูดง่ายๆก็คือไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของธนาคารโลก IMF เองก็มองว่าปีนี้ภาพรวมเศรษฐกิจการค้าระหว่างประเทศทั้งหลายก็จะชะลอลงนะครับเศรษฐกิจก็จะเติบโตต่ำกว่าที่คาดไว้เนื่องจากปัจจัยเรื่องของมาตรการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่กระทบต่อกลไกต่างๆทั้งการค้าทั้งเศรษฐกิจด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากตัวเลขนี้ออกมาก็เลยมีนัยสำคัญนะครับที่จะมีผลต่อเศรษฐกิจในช่วง ปีนี้ของประเทศไทยเพราะปกติเนี่ยครับภาคการส่งออกเนี่ยครับจะมีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยค่อนข้างมากเนื่องจากเศรษฐกิจไทยเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพาต่างประเทศค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการที่เราเกี่ยวข้องกับต่างประเทศมากสูงถึง 72% ของเศรษฐกิจของไทยนะครับโดยผ่านเรื่องการส่งออกเป็นหลักนะครับและมีการท่องเที่ยวและก็การลงทุนจากต่างประเทศเพราะนั้นซีกต่างประเทศเนี่ยก็เลยเป็นส่วนที่จะมีบทบาทเศรษฐกิจไทยจะเติบโตมากเติบโตน้อยภาคต่างประเทศจึงมีส่วนสำคัญมากๆนะครับในประเทศเองเนี่ยซึ่งรัฐบาลเองก็ พยายามจะขับเคลื่อนอยู่ภาคในประเทศเองเนี่ยเรามีบทบาทอยู่ประมาณ 28% ด้วยขนาดประชากรไม่เยอะกำลังซื้อไม่สูงนะครับแล้วก็ปัญหาภายในก็เยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้ครัวเรือนแล้วก็NPL ค่อนข้างสูงในภาคธุรกิจเอกชนแล้วก็หนี้สาธารณะของรัฐบาลเพราะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในที่เราได้มีการคุยไปก่อนหน้านี้ก็จะพบว่ามีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับหนี้ครัวเรือนก็ตอนนี้ก็กำลังแก้ไขอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดผลได้ทันปลายปีนี้หรือไม่นะครับส่วน NPL ภาคเอกชนนั้นถ้าหากกำลังซื้อไม่มี NPL ของเอกชนก็ไม่ง่ายยกเว้นว่าธนาคารประเทศไทยจะเข้ามาในการอาจจะช่วยเหลือ ภาคเอกชนนะครับโดยผ่านกลไกของธนาคารพาณิชย์ผ่านกลไกของซอฟท์โลนหรืออาจจะเงื่อนไขของการ เกณฑ์ต่างๆนะครับเหล่านี้อีกส่วนหนึ่งภาครัฐที่ผ่านมาก็รัฐบาลก็พยายามจะขับเคลื่อนอยู่ขณะนี้นะครับโดยผ่านกลไกของการ มาตรการเฉพาะหน้าที่เร่งด่วนก็คือที่เรียกว่า Quick Win นะครับก็คือว่า คนละครึ่ง plus นะครับซึ่งมีผลแล้วนะครับก็คือมีผลตั้งแต่วันที่ก็คือเมื่อวานนี้แล้วนะครับก็คือวันที่ 29 นะครับซึ่งอันนี้ก็ จะมีผลต่อการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนโดยผ่านกลไกของคนละครึ่ง plus นะครับซึ่งเม็ดเงินเนี่ยครับก็จะอยู่ในช่วงประมาณ2เดือนข้างหน้านี้นะครับเป็นตัวเลขออกมาก็น่าจะประมาณราวๆ 44,000 กว่าล้านแล้วก็บวกของภาครัฐเติมให้อีก 44,000 รวมแล้วก็ประมาณสัก 88,000 ล้านบาทโดยประมาณนะครับถ้าหมุนสัก2รอบ3รอบก็เป็นเงินประมาณสัก 2-3 แสนล้านนั่นก็เป็นกลไกที่จะช่วยขับเคลื่อนภายในประเทศโดยผ่านร้านค้าย่อยต่างๆประมาณสัก 800,000 ล้านค้าด้วยกันซึ่งอันนี้ก็จะมีผลต่อกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นซีกภายในที่รัฐบาลพยายามจะขับเคลื่อนแต่ด้วยข้อจำกัดของ กลไกและข้อจำกัดของเงื่อนไขต่างๆเพราะนั้นภาคต่างประเทศก็ยังต้องเล่นบทเป็นพระเอกอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็คือผ่านเรื่องของการส่งออกนะครับซึ่ง ที่ตัวเลขออกมาค่อนข้างจะดีทีนี้ถ้าเกิดเราไปดูตัวเลขการส่งออกที่ว่านี้ถ้าเราเจาะเป็นสินค้าว่ามันสินค้าเป็นยังไงบ้างครับในรอบของ9เดือนที่ผ่านมาสินค้าที่ส่งออกมากๆเนี่ยครับก็เป็นสินค้าอุตสาหกรรมนะครับขยายตัวเยอะมากครับประมาณ 26% ด้วยกันซึ่งอันนี้ถ้าเราเจาะลึกเข้าไปนะครับก็เป็นพวกคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ไปต่อตามเทรนด์ขณะนี้ที่เรื่องของ เทคโนโลยีนะครับเรื่องของ AI เรื่องอะไรต่างๆตามมานะครับแล้วก็เรื่องของ Data Center ต่างๆซึ่งต้องเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์พวกนี้เพราะนั้นคอมพิวเตอร์เนี่ยครับมันก็เลยตอนนี้ก็เลยเป็นตัวแปรค่อนข้างสำคัญก็คือส่งออกค่อนข้างเยอะนะครับก็คือขยายตัวมากคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์อันที่สองก็คือพวกรถยนต์และอุปกรณ์ของรถยนต์โดยเฉพาะยิ่งรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งเราใช้อุปกรณ์เหล่านี้ กลุ่มที่3ก็คือพวกอัญมณีและเครื่องประดับอันนี้ก็มีการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีพวกโทรศัพท์นะอุปกรณ์นอกจากนี้ก็คือหม้อแปลงไฟฟ้าแล้วก็เครื่องกลต่างๆนะครับซึ่งตัวเลขเหล่านี้มันขยายตัวต่อเนื่องมาประมาณ18เดือนที่ผ่านมาเพราะนั้นก็เลยมีนัยยะว่าเป็นเรื่องของเทรนด์เทคโนโลยีเพียงแต่ว่าชิ้นส่วนเหล่านี้เนี่ยครับ ของเรา จะมีส่วนในการจะมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็คือเนื่องจากของเราก็มีกลไกมาช่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ BOI ส่งเสริมการลงทุนก็มีการเข้ามาผลิตเพียงแต่ว่าชิ้นส่วนบางชิ้นอาจจะไม่ได้ผลิตในเมืองไทยทั้งหมดนะครับมีการนำเข้ามาและประกอบแต่ก็ตามก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจมีการจ้างงานเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นการส่งออกอุตสาหกรรมก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่มีนัยยะค่อนข้างมากและบังเอิญชิ้นส่วนตรงนี้มูลค่ามันค่อนข้างสูงเพราะนั้นการที่ตัวเลขเพิ่มนี้ก็เลยมีผลต่อตัวเลขการส่งออกในช่วงที่ผ่านมา อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสินค้าเกษตรสินค้าเกษตรเนี่ยครับอันนี้ไม่ค่อยจะดีครับตัวเลข การส่งออกมูลค่าส่งออกลดลงนะครับโดยยิ่งพวกข้าวและผลไม้สด แช่แข็งโดยบางยิ่งพวกทุเรียนก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าปีนี้ราคาก็ไม่ค่อยสู้ดีนะครับแล้วก็ตลาดดูมันจะซบเซาไปนะครับเนื่องจากกลไกต่างๆของประเทศผู้นำเข้าของเรารายใหญ่ก็คือประเทศจีนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาภายในประเทศเขาละครับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ภาคเกษตรตัวเลขลดแต่ภาคอุตสาหกรรมตัวเลขเพิ่ม ทีนี้ถ้าเกิดไปเจาะดูเนี่ยครับว่าตลาดเป็นกลุ่มไหนประเทศไหนบ้างที่แปลกก็คือว่าส่งไปยังสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับ ตัวเลขการส่งออกขยายตัวถึง 35% ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างจะแปลกทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีมาตรการภาษีนะครับ
อืม
ทำให้เราก็มองว่าตัวเลขการส่งออกไปยังอเมริกาน่าจะกระทบไหมแต่บังเอิญพอหลังจากที่มีมาตรการออกมาว่าเราโดนภาษี 19% ประเทศมาเลเซียก็โดน 19 ฟิลิปปินส์ก็ 19 นะครับเวียดนามโดน 20 เพราะนั้นแต่ละคนก็โดนเท่าๆกันนะครับความหมายก็คือในเชิงการแข่งขันก็เลยไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นก็พูดง่ายๆก็คือก็เลยดูเหมือนว่าตัวเลขการส่งออกเนี่ยครับไปยังอเมริกาก็ไม่น่าจะได้ผลกระทบมากนักนะครับก็คือว่าในเชิงการแข่งขัน นะครับสินค้าของเราก็หนักๆก็เป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์ซึ่งจริงๆสหรัฐอเมริกาก็มีบริษัทมาตั้งในเมืองไทยแล้วก็ ผลิตแล้วก็ส่งกลับไปยังสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็จะมีนัยยะแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็เลยให้เห็นภาพว่าเราส่งออกไปสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นถึง 35% นะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มประเทศในอาเซียน 5 อาเซียนนี่ก็คือ 5 ประเทศหลักๆนะครับ ก็คืออันนี้ไม่นับประเทศรอบบ้านเรานะครับ CLMV ก็คือกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนาม เราไม่ได้รวมตรงนี้ 5 ประเทศที่เหลือเนี่ยครับเราส่งออกไปถึง 20% นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีนัยยะ อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ กลุ่มยุโรปก็คือกลุ่ม EU นะครับ EU เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 11.2% ซึ่งอันนี้ก็บ่งบอกว่าประเทศ EU ซึ่งมีทั้งหมด 27 ประเทศ และมีขนาดเศรษฐกิจก็คือสูสีกับขนาดของสหรัฐอเมริกานะครับ ประชากรประมาณ 350 ล้าน กลุ่ม EU เนี่ยครับเป็นประเทศที่มีกำลังซื้อสูงนะครับ และก็ เป็นประเทศที่ ประเทศไทยเรายังไม่ได้มีความร่วมมือทางการค้าเสรียังไม่จบนะครับ ยังไม่เรียบร้อย FTA นะครับ ยังไม่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นแต่ตัวเลขก็บวกถึง 11.2% นะครับ ซึ่งถือว่าดีทีเดียว ทีนี้ไปดูอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มประเทศตลาดประเภทรองๆทั้งหลายก็คือเอเชียใต้นะครับ ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นถึง 28% อันนี้ก็จะเห็นว่าเอเชียใต้ก็คือได้แก่ประเทศอินเดียปากีสถานตรงนั้นนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ประชากรค่อนข้างเยอะ และก็เป็นกลุ่มประเทศซึ่งมีการเติบโตพูดง่ายๆคือขณะนี้คือจัดเป็นกลุ่มประเทศที่มีการเติบโตสูงสุดของโลกนะครับ ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่มีอัตราการเติบโตสูงสุดของโลกขณะนี้ประมาณปีละประมาณ 7-8% ซึ่งของจีนตอนนี้ลดลงเหลือประมาณขยายตัวประมาณ 5 แต่อินเดียเนี่ยตอนนี้กลายเป็นประเทศที่มีอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจสูงสุดของโลก เพราะฉะนั้นอินเดียก็เป็นประเทศหนึ่งซึ่งเป็นตลาด ใหญ่ทีเดียวนะครับ ด้วยประชากรที่ประมาณ 1,400 ล้านคน และเศรษฐกิจมีการเติบโตนะครับค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซึ่งประเทศไทยเราก็มี FTA กับกลุ่มประเทศอินเดียเนี่ยครับเรามีข้อตกลง FTA แต่ยังไม่ครบทุกมิตินะครับ ก็มีการปรับมีการเจรจากันอยู่เป็นระดับระดับต่อไปนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่เติบโตมากๆคือลาตินอเมริกา ลาตินอเมริกาเนี่ยครับตัวเลขตลาดลาตินขยายตัวถึง 31.7% ซึ่งอันนี้ก็ถือว่า เยอะทีเดียวนะครับ ประเทศลาตินอเมริกาก็แก่ที่พวกบราซิล อาร์เจนตินา ชิลี อะไรเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มนี้ที่เป็นกลุ่มที่มีประชากร เยอะทีเดียวนะครับ อย่างบราซิลก็ใหญ่สุดของทวีปอเมริกาใต้ พูดง่ายๆก็คือประเทศกลุ่มนี้เนี่ยครับจริงๆก็มีความสัมพันธ์ในการค้ากับประเทศไทย และก็มีการเจรจาอะไรกันอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ถ้ามองแล้วเนี่ยครับโอกาสต่างๆเรายังพอมีนะครับในการที่จะช่วย ขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจโดยหวังจะเอาซีกการส่งออกมาช่วยนะครับทีนี้มาอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะแล้ว บางช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเอ๊ะ ปัญหาเรื่องค่าเงินมันจะมีผลด้วยไหมค่าเงินเนี่ยครับเราก็เคยวิตกอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะช่วงที่ผ่านมาค่าเงินบาทเราก็ปีนี้มันสวิงมากเลยก็คือว่า มันเคย อ่อนก็มีนะครับแล้วก็แข็งค่าก็มีนะครับโดยที่ห่างกันเนี่ยครับบวกพูดง่ายคือความผันผวนเนี่ยประมาณ 7-8% ซึ่งถือว่าสูงสุดต้นๆของเอเชียเลยครับก็คือว่าค่าเงินเคยอ่อนแล้วก็มาแข็งมากต่างกันเกือบ 8% ซึ่งอันเนี้ยผู้ประกอบการก็จะเดือดร้อนนะครับจะคาดการณ์จะส่งออกจะยังไงถ้าค่าเงินแข็งเนี่ยครับตามหลักก็คือส่งออกก็จะแพงเราก็คงจะแข่งขันลำบากนะครับแต่นำเข้าเราจะได้ประโยชน์ขณะเดียวกันถ้าค่าเงินอ่อนส่งออกก็จะได้เปรียบนำเข้าก็จะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นอีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่า ซึ่งผู้ประกอบการผู้ส่งออกทั้งหลายก็ มองประเด็นนี้ครับว่าการที่ค่าเงินบาทแข็งเนี่ยครับการส่งออกเราก็จะลำบากกันนะครับแต่ต้องมองกลับว่าการส่งออกของเราในบางส่วนเราก็มีสินค้าวัตถุดิบเราก็นำเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือต้อง ชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับเพราะว่านำเข้าก็จะถูก แล้วถ้าค่าเงินแข็งนำเข้าก็จะถูกเช่นถ้าเกิด สินค้าที่เรามีชิ้นส่วนที่ต้องนำเข้ามากกว่า 50% นะครับค่าเงินแข็งอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าค่าเงินอ่อนเป็นต้นแต่ถ้าเกิด สินค้าที่เราส่งออกนั้นไม่มีการนำเข้าเลยแบบนี้เราจะได้เปรียบถ้าค่าเงินเราอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องชั่งน้ำหนักแต่สินค้าของเราที่ส่งออกมากๆเนี่ยกลายเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ซึ่งก็จะมีการนำเข้ามาประกอบแล้วก็ผลิตแล้วก็ส่งออกเพราะฉะนั้นต้องมีการนำชิ้นส่วนเข้ามาด้วยนะครับอุปกรณ์ชิ้นส่วนเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่าเงินแข็งก็เลยอาจจะช่วยชดเชยกันไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสังเกตว่า ปีนี้นะค่าเงินมันจะผันผวนค่อนข้างสูงซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งอาจจะต้อง ดูคู่ขนานกันนะครับซึ่งหน่วยงานตรงนี้ก็คือเป็นหน่วยงานที่ ธนาคารประเทศไทยก็จะดูแลเรื่องของค่าเงินให้มีเสถียรภาพและตามหลักพื้นฐานคือค่าเงิน ควรจะอ่อนกว่าความเป็นจริงเล็กน้อยถ้าประเทศที่พึ่งพาการส่งออกมากๆเช่นประเทศไทย นะครับ
สรุปแล้วนี่ การที่ตัวเลขส่งออกดีแบบนี้นะอาจารย์มันเป็นของจริงหรือเป็นภาพลวงตา
คือถ้าดูแล้วเนี่ยครับก็ ต้องดูว่ามีรายการต้องดูรายละเอียดนะครับซึ่งปรากฏว่าข้างในเนี่ยก็ยังมีตัวเลขหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะมีเป็นผิดปกติก็คือเรามีการส่งออกทองคำด้วยนะครับและก็มีการส่งออกน้ำมันด้วยซึ่งตรงส่วนนี้ เขาเรียกว่าห่วงโซ่อุปทานในเมืองไทยไม่มากเพราะนั่นคือตัวเลขมันปรากฏจริงมันดูดีจริงแต่ ผลที่เกิดขึ้นในประเทศต่อการผลิตต่อการจ้างงานกระบวนการตรงนี้ไอ้ process ตรงนี้เขาเรียกว่าห่วงโซ่อุปทานนั้นอาจจะไม่มากเพราะนั้น มันอาจจะช่วยในมองทางเศรษฐกิจไม่ได้มากนักนะครับถ้ามีสัดส่วนตัวนี้มากซึ่งเมื่อช่วงที่ผ่านมาตัวเลขเรื่องทองคำเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะนั้นถ้าจะดูละเอียดก็ต้องตัดพวกนี้ออกไปซึ่งตัวเลขการส่งออกก็จะน้อยลงกว่า ตัวเลขที่เราไปเมื่อสักครู่นี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือต้องไปเจาะลึกเข้าไปข้างในว่ามาจากส่วนไหนนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเอ๊ะเราส่งออกเยอะแต่ทำไมเศรษฐกิจภายในกำลังซื้อธุรกรรมต่างๆมันยังไม่มากอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะส่วนนี้เพราะเนื่องจากว่าห่วงโซ่อุปทานเนี่ยครับซึ่งก็คือในกระบวนการผลิตห่วงโซ่อุปทานมันสั้นกับยาวไม่เหมือนกันบางธุรกิจก็ห่วงโซ่อุปทานก็จะยาวมันก็จะเกิดผลเกิดกิจกรรมในประเทศเกิดการจ้างงานและมันก็จะเกิดการหมุนทางเศรษฐกิจมากกว่า ที่ห่วงโซ่อุปทานสั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเจาะลึกเข้าไปนะครับเพราะตัวเลขตัวนี้ก็อย่างน้อยก็เป็นตัวเลขที่เป็นบวกเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้บวกอย่างที่รายงานทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือแต่ก็คือเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างว่า ก็เราอาจจะพอสบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราต้องปรับแก้กลไกตรงนี้นะครับแล้วก็สร้างให้เกิดกิจกรรมให้มากกว่านี้นะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์จาก เรื่องของการส่งออกซึ่งตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วหมายถึงว่ามาตรการภาษีก็ได้หยุดแล้วตอนนี้ก็รอเพียงแต่ว่า ปัญหาทางเศรษฐกิจอื่นๆ จะนิ่งเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ในประเทศเราจะขับเคลื่อนได้แค่ไหนในประเทศก็เป็นอีกกลไกหนึ่งซึ่งเราคุมเราเองได้เรา control ด้วยตัวเราเองได้เรามีมาตรการจะไปขับเคลื่อนได้ส่วนต่างประเทศนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเทศอื่นเหมือนกันว่าประเทศอื่นเขาเศรษฐกิจดีไหมถ้าเขาดีเขาก็ซื้อของเราเยอะถ้าเขาไม่ดีเขาก็ซื้อของเราน้อยเพราะฉะนั้นนอกประเทศยังเป็นตัวแปรซึ่งก็ถือเป็นปัจจัยที่เราต้องติดตามและเป็นความเสี่ยงขณะเดียวกันกระทรวงพาณิชย์เองเราก็โชคดีเรามีรัฐมนตรี กระทรวงรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านใหม่ซึ่งก็ เรียกว่าค่อนข้างจะ active ทีเดียวนะครับเพราะนั้นตรงนี้ที่ท่านบอกว่าจะมีการเร่งรัดการเจรจา FTA กับประเทศต่างๆอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยนะครับก็คือโดยยิ่ง EU เนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่เราสามารถเจรจาทำความร่วมมือได้เร็วเท่าไหร่ก็จะเป็นประโยชน์กับไทยมากขึ้นเท่านั้นแล้วก็ประเทศอื่นๆโดยเฉพาะยิ่งลาตินอเมริกาก็ดูแล้วตัวเลขการส่งออกก็ค่อนข้างจะดีนะครับและก็อังกฤษเองเนี่ยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งซึ่งเราก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปเรื่อง FTA ไทยกับอังกฤษเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าใช้กลไกเหล่านี้ช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับเพราะตัวเลขการส่งออกนี่ครับตามหลักสูตรได้ง่ายจากโมเดลทางเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่า ถ้าเราสามารถส่งออกประเทศไทยด้วยความที่พึ่งพาต่างประเทศค่อนข้างเยอะถ้าสามารถส่งออกได้ขยายตัวประมาณ 4% ต่อปีมันจะช่วยเศรษฐกิจเติบโตประมาณ1นะครับเพราะนั้นถ้าปีนี้เป็นไปอย่างที่คาดไว้นะครับการส่งออกสามารถทำได้ 8-10% ก็จะช่วยการเติบโตเศรษฐกิจประมาณราวๆสัก 2% เพราะนั้นปีนี้ก็ ที่เราคาดว่าปีนี้เศรษฐกิจอาจจะไม่ถึง 2% ถ้าแบบนี้ก็อาจจะพอลุ้นนะครับอาจจะได้ให้ 2% และก็บวกเมืองในประเทศขับเคลื่อนด้วยโครงการด้วยควิกวินต่างๆนะครับก็อาจจะช่วยเสริมอีกแรงหนึ่งเพราะนั้นก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจปีนี้อาจจะดูดีขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องของรัฐบาลจะมีความต่อเนื่องแค่ไหนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการยุบสภามีการเลือกตั้งอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงต้อง คู่ขนานกันนะครับทั้งต่างประเทศในประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารประเทศไทยเองซึ่งอาจจะมีส่วนสำคัญนะครับในเชิงของรักษาเสถียรภาพค่าเงินที่จะผลต่อการส่งออกด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ดร.มนตรีนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ